ชั่วโมงนี้สถานการณ์เตียงในกรุงเทพและปริมณฑลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตาค่ะคุณผู้ชมยังคงรองรับผู้ป่วยไม่เพียงพอนะคะสำหรับสถานการณ์ในกรุงเทพ เราก็เลยเห็นภาพความร่วมมือของการเตรียมรับผู้ป่วยกลับบ้านในจังหวัดภูมิลำเนาค่ะพิกัดนี้รายงานจากร้อยเอ็ดนะคะ พระครูเกษตรสราภิรักษ์ค่ะท่านเล่าถึงโรงพยาบาลสนามในวัดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด จุดนี้ในภาพใช้ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะวัดโพธิการามบ้านโพน้อยศรี ขออภัยค่ะบ้านโพน้อยศรีสวัสดิ์ตำบลโพนสูงนะคะรองรับผู้ติดเชื้อได้แปดสิบเตียงค่ะแล้วก็จุดนี้เนี่ยอีกมุมนึงนอกเหนือจากเป็นจุดรองรับผู้ติดเชื้อเหมือนกับว่าเป็นจุดสกัดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านความร่วมมือของคนในชุมชนด้วยค่ะ
ซึ่งแต่ละวันจะมีพยาบาลประจำจุด เวรเช้าสองคน เวรดึกสองคน แล้วก็มีผู้ช่วยเหลือคนไข้อีกเวรเช้าหนึ่งคน เวรดึกหนึ่งคนนะคะ สำหรับคนไข้ที่อยู่โรงพยาบาลสนาม เราจะนับ บี โอ ไอ สิบวัน วันที่ สิบเอ็ด เราจะส่งออก ซี ไอ ซึ่งพยาบาลก็ต้องมีหน้าที่ประสานงานกับ ซี ไอ เพื่อที่จะดูแลคนไข้ต่อนะคะ
ได้เข้ามาทำครัวเฮ็ดอาหาร ให้คนป่วยค่ะขอเป็นส่วนหนึ่งเนาะค่ะจิตอาสาขอเป็นส่วนเล็กๆของส่วนหนึ่งเนาะค่ะที่ได้มาเฮ็ดกิจกรรมในจุดนี้ได้ซอยคนป่วย ได้หายเห็นเพิ่นหายกลับบ้านก็ดีใจเนาะค่ะชุมชนเฮาก็ให้ร่วมมือร่วมแรงกันค่ะซอยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกัน เพื่อเฮาสิได้พาวิกฤตตัวนี้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
มามาเยี่ยม ถือว่าเอาเอาของมามอบให้ เป็นข้าวสารเป็นไข่เด้อ ขอ ให้ทุกคนแบบนี้ สุขภาพแข็งแรงให้ช่วงให้เศร้าไว้ไว้ ทั้งคณะสงฆ์ ขอเป็นส่วนหนึ่ง มาให้กำลังใจไม่ฟ้อนเด้
ปลอดภัยใกล้บ้านใกล้ชุมชนด้วยนะคะที่นี่มีคุณหมอคุณพยาบาลปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะมีอาสาในชุมชนและพระคุณเจ้าอย่างที่เห็นในภาพนะคะมาช่วยกันดูแลช่วยแพ็คของสนับสนุนอีกแรงหนึ่งค่ะ ช่วยกันทำทุกกระบวนการจริงๆนะคะ
เราจะทำอย่างไรจะรับมือหรือช่วยเหลือพี่
หลังจากที่มีผู้นำของมาแบ่งปันเพื่อส่งต่อให้กับผู้ป่วยที่ต้องรักษาในโรงพยาบาลสนามของวัดโพธิการามซึ่งเปิดมาตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคมเป็นจุดที่พี่น้องชาวอำเภอปทุมรัฐร่วมกันดูแลกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวค่ะ
เราจะทำอย่างไรจะรับมือหรือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวอำเภอทุมรัฐได้ทันท่วงที ก็เลยปรึกษากันว่าน่าจะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้น โรงพยาบาลสนามนั้นก็ คุยกับทางผอ.โรงพยาบาลบอกว่าก็จะมีสถานที่ก็คือที่วัดโพธิการามและก็วัดท่าม่วงเนี่ยพอที่จะเป็นสถานที่ในการจัดได้ในตัวนี้ก็คือว่าในการได้ช่วยให้วัดได้เป็นที่พึ่งของญาติโยมพระ แข็งแรงวัดมั่นคงชุมชนต้องเป็นสุขด้วย